สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนัฏฐธิดา เศรษฐสุข รหัสนักศึกษา B6611279 วันนี้นะคะจะมานำเสนอ วิจัยเรื่องการศึกษาจลศาสตร์ของการฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ในน้ำด้วยแสงอัลตราไวโอเลตโดยใช้เครื่องปฏิกรณ์แบบฟิล์มบางค่ะ บทนำนะคะ น้ำถือเป็นทรัพยากรพื้นฐานที่มีความสำคัญเนี่ยอย่างยิ่งต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ สิ่งมีชีวิต และระบบนิเวศโดยรวม โดยมีบทบาทในทุกกิจกรรมของมนุษย์ ตั้งแต่การอุปโภค บริโภค เกษตรกรรม การผลิตพลังงาน ไปจนถึงกระบวนการการผลิตภาคอุตสาหกรรม อย่างไรก็ตามนะคะ แม้ว่าโลกจะมีน้ำอยู่เป็นจำนวนมาก แต่ปริมาณน้ำที่สามารถนำมาใช้ได้จริงกลับมีอยู่จำกัด โดยน้ำบนโลกมากกว่าร้อยละ 97 เป็นน้ำเค็มในมหาสมุทร ขณะที่น้ำจืดมีเพียงส่วนน้อย และน้ำจืดที่สามารถเข้าถึงและนำมาใช้โดยตรงอย่างยิ่งมีปริมาณที่น้อยลงไปอีก นอกจากนี้นะคะ แหล่งน้ำจืดจำนวนมากยังประสบปัญหาการปนเปื้อนจากกิจกรรมของมนุษย์ เช่น น้ำเสียจากชุมชน น้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรม และสารเคมีภาคเกษตรกรรม ส่งผลให้คุณภาพน้ำลดลงและไม่เหมาะสมต่อการใช้งาน การจัดการทรัพยากรน้ำจึงไม่เพียงแค่จัดหาน้ำในเชิงปริมาณเท่านั้น แต่ยังต้องคำนึงถึงคุณภาพของน้ำควบคู่กันไป ด้วยเหตุนี้นะคะ เทคโนโลยีการบำบัดและปรับปรุงคุณภาพน้ำจึงเข้ามามีบทบาทสำคัญ โดยเฉพาะ ประสิทธิภาพหนึ่งในเทคโนโลยีที่ดังกล่าวนะคะก็คือ Reverse Osmosis ซึ่งได้รับการยอมรับอย่างกว้าง ว่าเป็นเทคโนโลยีที่มีศักยภาพที่สูงในการผลิตน้ำสะอาดและน้ำบริสุทธิ์ค่ะ ภาพรวมปัญหาน้ำของโลกและประเทศไทยนะคะ ในระดับโลกปัญหาการขาดแคลนน้ำสะอาดกำลังทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรโลก การขยายตัวของตัวเมือง และการพัฒนาอุตสาหกรรมอย่างรวดเร็ว หลายประเทศต้องเผชิญกับสภาวะขาดแคลนน้ำอย่างรุนแรง โดยเฉพาะประเทศที่ตั้งอยู่ในเขตแห้งแล้งหรือกึ่งแห้งแล้ง ขณะเดียวกันนะคะ ประเทศที่มีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ ก็ยังประสบปัญหาคุณภาพน้ำเสื่อมโทรมจากมลพิษทางน้ำสำหรับประเทศไทยนะคะ แม้จะมีแหล่งน้ำธรรมชาติหลากหลาย แต่หลายพื้นที่กลับประสบปัญหาน้ำเน่าเสียจากน้ำเสียชุมชนและอุตสาหกรรม รวมถึงปัญหาน้ำเค็มรุมเร้าในแหล่งน้ำผิวดินและน้ำใต้ดิน โดยเฉพาะในพื้นที่ชายฝั่งและพื้นที่ใกล้ทะเล ปัญหาดังกล่าวนะคะ ส่งผลกระทบโดยตรงต่อการผลิตน้ำประปา เกษตรกร และการพัฒนาอุตสาหกรรม ดังนั้นการนำเทคโนโลยีบำบัดน้ำขั้นสูงมาใช้ จึงเป็นแนวทางสำคัญในการแก้ไขปัญหา ทางด้านปริมาตรและคุณภาพน้ำ ซึ่งเทคโนโลยี Reverse Osmosis นะคะ สามารถตอบโจทย์ความต้องการนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ข้อจำกัดของกระบวนการการบำบัดแบบดั้งเดิมนะคะ กระบวนการการบำบัดน้ำแบบดั้งเดิม เช่น การตกตะกอน การกรอง การฆ่าเชื้อ เป็นกระบวนการการที่มีประสิทธิภาพในการกำจัดของแข็งแขวนลอย และจุลินทรีย์บางชนิด แต่ยังมีข้อจำกัดในการกำจัดสารละลายขนาดเล็ก เช่น เกลือแร่ โลหะหนัก และสารอินทรีย์ที่ละลายน้ำได้ สารเหล่านี้นะคะสามารถผ่านกระบวนการการบำบัดแบบดั้งเดิมไปได้นะคะ และส่งผลกระทบต่อสุขภาพน้ำในระยะยาว นอกจากนี้นะคะ ระบบบำบัดแบบดั้งเดิมยังไม่สามารถรับมือกับแหล่งน้ำที่มีความเค็มสูง เช่น น้ำกร่อยหรือน้ำทะเลได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงจำเป็นต้องพัฒนาและนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเสริม เพื่อเพิ่มศักยภาพในการบำบัดน้ำให้สามารถตอบสนองต่อความต้องการใช้น้ำที่หลากหลายและซับซ้อนมากยิ่งขึ้นค่ะ เทคโนโลยีเมมเบรนจึงถูกนำมาใช้เป็นทางเลือกสำคัญ โดยเฉพาะระบบ Reverse Osmosis ซึ่งสามารถกำจัดสารละลายที่มีขนาดเล็กมากได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ แนวคิดและพัฒนาการของเทคโนโลยี Reverse Osmosis นะคะ เทคโนโลยี Reverse Osmosis มีพื้นฐานมาจากหลักการทางธรรมชาติของ Osmosis ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในระบบชีวภาพและสิ่งแวดล้อมทั่วไปค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การนำหลักดังกล่าวมาประยุกต์ใช้ในเชิงวิศวกรรมจำเป็นต้องอาศัยการพัฒนาเมมเบรนที่มีคุณสมบัติเฉพาะ สามารถทนต่อแรงดันสูง และมีความสามารถในการแยกสารได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ในช่วงแรกของการพัฒนานะคะ เทคโนโลยี RO ยังมีข้อจำกัดด้านประสิทธิภาพและต้นทุนที่สูง แต่ด้วยความก้าวหน้าทางวัสดุศาสตร์และวิศวกรรมเมมเบรนทำให้เมมเบรน RO ในปัจจุบันนะคะ มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ใช้พลังงานน้อยลง และมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นค่ะ เทคโนโลยีนี้นะคะจึงถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายในหลากหลายภาคส่วนนะคะ ตั้งแต่การผลิตน้ำดื่ม การกลั่นน้ำทะเล ไปจนถึงการผลิตน้ำบริสุทธิ์สำหรับอุตสาหกรรมขั้นสูงค่ะ ต่อมานะคะ หลักการทำงานเชิงระบบของ Reverse Osmosis ระบบ Reverse Osmosis นะคะทำงานโดยอาศัยการสร้างแรงดันจากภายนอก เพื่อเอาชนะแรงดันออสโมติกของน้ำดิบนะคะ น้ำดิบนะคะ ซึ่งมีสารละลายและสิ่งปนเปื้อนนะคะ จะถูกป้อนเข้าสู่ระบบภายใต้แรงดันสูงเมื่อไหลผ่านเมมเบรนซึ่ง กึ่งซึมผ่านได้ โมเลกุลนะคะของน้ำซึมมีขนาดเล็ก ซึ่งมีขนาดเล็กนะคะ จะสามารถผ่านเมมเบรนไปได้ ในขณะที่ไอออนของเกลือแร่นะคะ โลหะหนัก สารอินทรีย์และจุลินทรีย์ส่วนใหญ่นะคะ จะถูกกักไว้ทำให้น้ำที่ได้จากระบบนะคะ มีคุณภาพสูงและมีความบริสุทธิ์สูงมากนะคะ น้ำที่ผ่านเมมเบรนนะคะ เรียกว่าน้ำผลิตนะคะ ส่วนที่ไม่ผ่านเมมเบรนนะคะ จะกลายเป็นน้ำเข้มข้น ซึ่งมีความเข้มข้นของสารละลายสูงค่ะ การควบคุมแรงดันนะคะ อัตราการไหล และคุณภาพน้ำดิบ เป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพของระบบ RO โดยตรงค่ะ หากมีการออกแบบและควบคุมระบบอย่างเหมาะสม ระบบ Reverse Osmosis นะคะ จะสามารถ ผลิตน้ำที่มีคุณภาพสม่ำเสมอ และตอบสนองต่อความต้องการใช้น้ำในหลายรูปแบบได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพค่ะ เทคโนโลยี Reverse Osmosis นะคะ ในระบบบำบัดน้ำสมัยใหม่ Reverse Osmosis นะคะ เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีเมมเบรนที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในระบบบำบัดน้ำสมัยใหม่ เนื่องจากสามารถตอบสนองต่อปัญหาด้านคุณภาพน้ำที่มีความซับซ้อนและหลากหลายมากขึ้นในปัจจุบันค่ะ แหล่งน้ำดิบที่นำมาใช้ในระบบผลิตน้ำมักมีการปนเปื้อนของสารละลาย เกลือแร่โลหะหนัก และสารอินทรีย์ที่ไม่สามารถจำกัดได้ด้วยกระบวนการการบำบัดแบบดั้งเดิมค่ะ โดยเทคโนโลยี RO นะคะ จึงถูกนำมาใช้เป็นกระบวนการขั้นสูงนะคะ เพื่อเพิ่มคุณภาพน้ำให้เหมาะสมกับการใช้งานที่ต้องการความบริสุทธิ์นะคะ ระบบ Reverse Osmosis นะคะ สามารถทำงานร่วมกับระบบบำบัดอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เช่น การตกตะกอน การกรอง และการฆ่าเชื้อ เพื่อสร้างระบบบำบัดน้ำและแบบครบวงจรค่ะ นอกจากนี้นะคะ เทคโนโลยี RO ยังมีความยืดหยุ่นที่สูงนะคะ สามารถปรับขนาดระบบให้เหมาะสมกับการใช้งานตั้งแต่ระดับครัวเรือนไปจนถึงระดับอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ค่ะ ด้วยคุณสมบัติในการกำจัดสารละลายได้อย่างมีประสิทธิภาพสูง และให้คุณภาพน้ำที่สม่ำเสมอ Reverse Osmosis นะคะ จึงเป็นเทคโนโลยีที่ถูกนำมาใช้ในระบบบำบัดน้ำสมัยใหม่ และมีบทบาทสำคัญต่อการจัดการทรัพยากรน้ำได้อย่างยั่งยืนค่ะ โครงสร้างและลักษณะของเมมเบรนของ Reverse Osmosis นะคะ เมมเบรน Reverse Osmosis นะคะ เป็นหัวใจสำคัญของระบบ RO นะคะ โดยมีโครงสร้างที่ถูกออกแบบมาให้สามารถแยกน้ำออกจากสารละลายและสิ่งปนเปื้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เมมเบรน RO นะคะ ส่วนใหญ่ผลิตมาจากวัสดุพอลิเมอร์สังเคราะห์ค่ะ เช่น พอลิเมอร์เอไมด์นะคะ ซึ่งมีคุณสมบัติทนต่อแรงดันสูง และมีความสามารถในการแยกเกลือแร่ได้ดีด้วยค่ะ โครงสร้างของเมมเบรนนะคะ มักเป็นแผ่แบบฟิล์มบางนะคะ หลายชั้น โดยชั้นผิวหน้านะคะ จะมีความหนาแน่นสูงมากนะคะ และทำหน้าที่เป็นชั้นแยกของสารหลักนะคะ ขณะที่ชั้นรองรับด้านล่างนะคะ จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงเชิงกลและรองรับแรงดันจากระบบนะคะ เมมเบรน RO นะคะ มีรูพรุนนะคะ ในระดับโมเลกุลนะคะ ซึ่งเล็กมากจนไอออนของเกลือแร่และสารละลายส่วนใหญ่ไม่สามารถผ่านได้ค่ะ แต่โมเลกุลของน้ำนะคะ ยังสามารถซึมผ่านได้ โครงสร้างดังกล่าวนะคะทำให้เมมเบรน RO นะคะ แตกต่างจากเมมเบรนชนิดอื่นค่ะ และเหมาะสมอย่างยิ่งนะคะสำหรับการผลิตน้ำที่ต้องการความบริสุทธิ์ที่สูงค่ะ ต่อมานะคะ กลไกการแยกสารและการกำจัดสิ่งปนเปื้อนของ RO ค่ะ การแยกสารในระบบ Reverse Osmosis ไม่ได้อาศัยเพียงการกรองตามขนาดของอนุภาคเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนซึ่งเกี่ยวข้องกับปฏิสัมพันธ์ระหว่างโมเลกุลน้ำ เมมเบรน และสารละลาย กลไกหลักของการแยกสารคือการแพร่ผ่านแบบเลือกผ่านค่ะ ซึ่งเมมเบรนนะคะจะยอมให้น้ำผ่านได้ แต่ ปฏิเสธการผ่านของไอออน และสารละลายที่มีขนาดใหญ่ หรือมีประจุไฟฟ้า นอกจากนี้นะคะ ประจุไฟฟ้าบนผิวเมมเบรนนะคะ ยังมีบทบาทในการผลักไอออนบางชนิดทำให้ประสิทธิภาพของการกำจัดสารสูงขึ้น ระบบ RO นะคะ สามารถกำจัดเกลือแร่โลหะหนัก เช่นตะกั่ว แคดเมียม และสารอินทรีย์ขนาดเล็ก รวมถึงแบคทีเรียและไวรัสได้ในระดับสูงมากค่ะ ส่งผลให้น้ำนะคะ ที่ได้มีค่านำไฟฟ้าและความเค็มต่ำอย่างชัดเจนค่ะ จึงเหมาะสมสำหรับการใช้งานที่ต้องการคุณภาพน้ำที่สูงค่ะ การไหลของน้ำกระบวนการถ่ายทอดเทมวลและการควบคุมสมดุลในระบบ Reverse Osmosis ค่ะ ในระบบ Reverse Osmosis นะคะ การไหลของน้ำไม่ได้เป็นเพียงการเคลื่อนที่ของของไหลผ่านท่อและเมมเบรนเท่านั้นนะคะ แต่เป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายเทมวล การเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นของสารละลาย และสมดุลของแรงดันตลอดทั้งระบบค่ะ เมื่อน้ำดิบนะคะถูกป้อนเข้าสู่ระบบภายใต้แรงดันสูง น้ำจะไหลไปตามผิวเมมเบรนและถูกแยกออกเป็น2ส่วนนะคะ อย่างต่อเนื่องซึ่งคือส่วนน้ำผลิตซึมเป็นน้ำที่ผ่านเมมเบรนและมีคุณภาพน้ำสูงค่ะ และ เมมเบรนทำให้เกิดสารละลายของสารละลายบริเวณใกล้ผิวเมมเบรนค่ะ ซึ่งปรากฏการณ์นี้นะคะจะเรียกว่าความเข้มข้นสะสมของผิวเมมเบรนค่ะ ส่งผลให้ความเข้มข้นของสารละลายในบริเวณดังกล่าวนะคะ สูงกว่าความเข้มข้นในกระแสน้ำหลักค่ะ ปรากฏการณ์นี้นะคะยังมีผลโดยตรงต่อแรงดันออสโมซิสที่ผิวเมมเบรนค่ะ และทำให้ประสิทธิภาพของการแยกสารลดลง หากไม่มีการควบคุมที่เหมาะสมนะคะ อาจนำไปสู่การเกิดการอุดตัน และการ ตกตะกรันได้ค่ะ การออกแบบระบบจึงต้องคำนึงถึงความเร็วการไหล อัตราการฟื้นตัวของน้ำ และการจัดการสมดุลมวลค่ะ เพื่อให้การถ่ายเทมวลเกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ และลดผลกระทบจากสารสะสมของสารละลายบนผิวเมมเบรนค่ะ ต่อมานะคะ แรงดันพลังงานและประสิทธิภาพเชิงวิศวกรรมของระบบ Reverse Osmosis ค่ะ แรงดันเป็นปัจจัยหลักที่ขับเคลื่อนของกระบวนการ Reverse Osmosis โดยแรงดันที่จะใช้นะคะ จะต้องสูงกว่าแรงดันออสโมซิสของน้ำดิบ เพื่อบังคับให้น้ำเคลื่อนที่ผ่านเมมเบรนในทิศทางตรงกันข้ามกันกับระบบออสโมซิสค่ะ ตามธรรมชาตินะคะ ระดับแรงดันที่เหมาะสมจึงอยู่กับคุณภาพน้ำดิบ โดยน้ำที่มีความเค็มสูง เช่นน้ำกร่อยหรือน้ำทะเล จะต้องใช้แรงดันที่สูงกว่าน้ำผิวดินหรือแหล่งน้ำที่มีความเค็มต่ำกว่าค่ะ การใช้แรงดันสูงนะคะจำเป็นต้องอาศัยพลังงานจำนวนมากทำให้พลังงานเป็นต้นทุนหลักของระบบ RO ในทางวิศวกรรม การเพิ่มแรงดันมากเกินไปนะคะ อาจเพิ่มอัตราการผลิตน้ำในระยะสั้น แต่ส่งผลให้เมมเบรนเสื่อมสภาพอย่างรวดเร็วขึ้นนะคะ และเพิ่มต้นทุนการดำเนินงานในระยะยาวค่ะ ดังนั้นนะคะ การออกแบบระบบจึงต้องหาจุดสมดุลระหว่าง ระหว่างแรงดันที่ใช้ประสิทธิภาพการผลิตน้ำและการใช้พลังงานค่ะ เทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะ ได้มีการพัฒนาอุปกรณ์ประหยัดพลังงาน เช่น ปั๊มประสิทธิภาพสูง และระบบกู้คืนพลังงานจากน้ำเข้มข้นนะคะ ซึ่งช่วยลดการใช้พลังงานต่อหน่วยนะคะ น้ำผลิต และทำให้ระบบ Reverse Osmosis มีความคุ้มค่ามากขึ้นในเชิงเศรษฐศาสตร์ และความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ การเตรียมน้ำก่อนเข้าสู่ระบบ Reverse Osmosis ค่ะ การเตรียมน้ำก่อนเข้าสู่ระบบ Reverse Osmosis ถือเป็นปัจจัยพื้นฐานที่กำหนดความสำเร็จของระบบทั้งหมดค่ะ เนื่องจากเมมเบรน RO มีความละเอียดสูงมากและไวต่อสิ่งปนเปื้อนทุกประเภท น้ำดิบจากแหล่งธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นน้ำดิบผิวดิน น้ำใต้ดิน หรือน้ำเสียที่ผ่านการบำบัดแล้ว มักยังคงมีความแข็งแขวนลอย สารอินทรีย์ สารคอลลอยด์ จุลินทรีย์ และอนินทรีย์บางชนิดคงเหลืออยู่ค่ะ หากนำน้ำเหล่านี้ถูกส่งเข้าสู่เมมเบรนโดยตรง จะทำให้เกิดการสะสมของสิ่งปนเปื้อนบนผิวเมมเบรนอย่างรวดเร็วค่ะ ส่งผลให้แรงดันในระบบเพิ่มขึ้นและอัตราการผลิตน้ำลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ดังนั้นระบบ RO นะคะ จึงไม่สามารถทำงานได้อย่างมีเสถียรภาพ หากขาดขั้นตอนการเตรียมน้ำให้เหมาะสมค่ะ การออกแบบกระบวนการการเตรียมน้ำที่ดีนะคะ จะช่วยลดภาระของเมมเบรน ลดความถี่ในการล้างทำความสะอาด และการยืดอายุการใช้งานของระบบโดยรวมค่ะ การกรองหลายขั้นและการปรับสภาพน้ำเชิงวิศวกรรมค่ะ การกรองในระบบ RO นะคะ มักถูกออกแบบให้เป็นการกรองหลายขั้น เพื่อค่อยๆ ลดปริมาณและขนาดของสิ่งปนเปื้อนในน้ำดิบ โดยเริ่มจากการกำจัดของแข็งขนาดใหญ่ไปจนถึงอนุภาคขนาดเล็กระดับไมครอน กระบวนการการกรองดังกล่าวนะคะ ช่วยลดความขุ่นและความเสี่ยงของการอุดตันของผิวเมมเบรนค่ะ นอกจากการกรองทางกายภาพแล้วนะคะ การปรับสภาพน้ำทางเคมียังมีบทบาทสำคัญ เช่นการควบคุมค่า pH นะคะ เพื่อให้อยู่ในช่วงที่เหมาะสมต่อเสถียรภาพของเมมเบรนค่ะ การปรับสมดุลทางเคมีนะคะ ช่วยลดการเกิดปฏิกิริยาที่ไม่พึงประสงค์ภายในระบบนะคะ และช่วยให้กระบวนการการแยกของสารเมมเบรนเป็นไปตามอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การผสมผสานระหว่างการกรองและการปรับสภาพน้ำจึงเป็นหัวใจสำคัญนะคะของระบบ RO ที่ออกแบบอย่างถูกต้องค่ะ กลไกเชิงลึกของการอุดตันเมมเบรนในระบบ Reverse Osmosis ค่ะ การอุดตันเมมเบรนในระบบ Reverse Osmosis เป็นกระบวนการการที่เกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป และมีความซับซ้อนสูง โดยเริ่มจากการที่ใช้น้ำดิบไหลผ่านผิวเมมเบรนภายใต้แรงดันสูง สารละลายและสิ่งปนเปื้อนที่ไม่สามารถผ่านเมมเบรนได้ จะถูกพัฒนา มาสะสมบริเวณผิวเมมเบรนอย่างต่อเนื่อง เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ ความเข้มข้นของสารละลายในบริเวณใกล้ผิวเมมเบรนจะสูงขึ้นกว่ากระแสน้ำหลักอย่างมีนัยสำคัญค่ะ ส่งผลให้เกิดการต้านทานต่อการไหลของน้ำและเพิ่มแรงดันที่จำเป็นต่อการเดินระบบ นอกจากนี้นะคะ สารอินทรีย์และคลอไรด์สามารถแทรกซึมผ่านเข้าไปในโครงสร้างของเมมเบรนทำให้การอุดตันไม่ได้เกิดเพียงที่ผิวหน้าเท่านั้นนะคะ แต่ยังเกิดภายในเนื้อเมมเบรนซึ่งยากต่อการทำความสะอาดและก่อให้เกิดความเสียหายอย่างถาวรต่อเมมเบรนในระยะยาวค่ะ พฤติกรรมการอุดตันและผลกระทบของระบบ RO นะคะ พฤติกรรมการอุดตันในระบบ Reverse Osmosis นะคะ สามารถสะท้อนออกมาผ่านการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรการเดินระบบ เช่น การเพิ่มขึ้นของแรงดัน การลดลงของอัตราการผลิตน้ำ และการเปลี่ยนแปลงคุณภาพน้ำผลิตนะคะ การอุดตันบางลักษณะนะคะอาจเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและอย่างรุนแรง ส่งผลให้ระบบต้องหยุดทำงานในระยะเวลาอันสั้น ขณะที่การอุดตันบางประเภทนะคะ อาจเกิดขึ้นอย่างช้าๆ แต่สะสมอย่างต่อเนื่องจนกระทบต่อประสิทธิภาพโดยรวมของระบบค่ะ ผลกระทบเหล่านี้นะคะ ไม่เพียงแต่ส่งผลต่อเมมเบรนเท่านั้นค่ะ แต่ยังเพิ่มภาระให้กับปั๊มแรงดันสูงและอุปกรณ์อื่นๆ ทำให้เกิดการใช้พลังงานที่สูงขึ้น และลดอายุการใช้งานของระบบโดยรวมด้วยค่ะ การป้องกันการอุดตันของเมมเบรนในเชิงระบบและการออกแบบการเดินระบบค่ะ การป้องกันการอุดตันของเมมเบรน Reverse Osmosis ถือเป็นแนวคิดหลักในการออกแบบและการควบคุม RO เนื่องจากการอุดตันไม่เพียงส่งผลต่อประสิทธิภาพของเมมเบรนเท่านั้นค่ะ แต่ยังส่งผลกระทบต่อทั้งระบบในภาพรวม การออกแบบระบบที่ดีนะคะ ต้องเริ่มต้นตั้งแต่การกำหนดคุณภาพน้ำดิบที่ได้รับการยอมรับ การเลือกระบบการเตรียมน้ำที่เหมาะสมค่ะ และการควบคุมอัตราการไหลของน้ำให้เหมาะสมกับสมบัติของเมมเบรน การรักษาความเร็วการไหลของน้ำบนผิวเมมเบรนให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม จะช่วยลดการสะสมของสารละลายและสิ่งสกปรก การควบคุมอัตราการฟื้นตัวของน้ำไม่ให้สูงเกินไปนะคะ จะช่วยลดความเข้มข้นของสารละลายบริเวณน้ำผิวเมมเบรน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดการตกตะกรันและอุดตันในระยะยาวค่ะ นอกจากนี้นะคะ การเดินระบบอย่างสม่ำเสมอและหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลงภาวะการทำงานอย่างฉับพลัน ยังช่วยลดความเครียดที่เกิดกับเมมเบรนและยืดอายุการใช้งานของระบบได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ การล้างทำความสะอาดเมมเบรนนะคะ และการต่ออายุของระบบ RO ค่ะ เมื่อระบบ Reverse Osmosis ทำงานต่อเนื่องเป็นระยะเวลาที่ยาวนานนะคะ การสะสมของสิ่งปนเปื้อนบนผิวเมมเบรนจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้จะมีการป้องกันอย่างเหมาะสมแล้วก็ตามนะคะ การล้างทำความสะอาดเมมเบรนจึงเป็นกระบวนการสำคัญในการฟื้นฟูของระบบนะคะ การล้างเมมเบรนนะคะ มีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อลดความต้านทานต่อการไหลของน้ำและทำให้อัตราการผลิตน้ำกลับมาอยู่ในระบบระดับที่เหมาะสมอย่างไรก็ตามนะคะ การล้างเมมเบรนนะคะ ต้องดำเนินการภายในใต้เงื่อนไขที่เหมาะสม ทั้งในด้านชนิดของสารเคมี ความเข้มข้น อุณหภูมิ และระยะเวลาค่ะ หากการล้างทำความสะอาดไม่เหมาะสมนะคะ อาจทำให้โครงสร้างของเมมเบรนเสียหาย และส่งผลให้ประสิทธิภาพการแยกสารลดลงในระยะยาวค่ะ ดังนั้นนะคะ การวางแผนรอบการล้างนะคะ และการประเมินสภาพเมมเบรนอย่างสม่ำเสมอ จึงเป็นสิ่งจำเป็นในการรักษาของระบบ RO ค่ะ การเสื่อมสภาพของเมมเบรนและการจัดการอายุการใช้งานในระยะยาวค่ะ เมมเบรน Reverse Osmosis นะคะ มีอายุการใช้งานจำกัด และการเกิดการเสื่อมสภาพตามการใช้งาน แม้ว่าจะมีการควบคุมและดูแลรักษาอย่างเหมาะสมก็ตามนะคะ การเสื่อมสภาพของเมมเบรนนะคะ อาจเกิดได้หลายปัจจัยนะคะ เช่นแรงดันที่ใช้ในการเดินระบบที่สูงเกินไปค่ะ แล้วก็การสัมผัสกับสารเคมีที่ไม่เหมาะสมค่ะ หรือผลกระทบสะสมจากการอุดตันเมมเบรนที่เกิดขึ้นซ้ำๆค่ะ ในระยะยาวนะคะ การเสื่อมสภาพดังกล่าวนะคะ จะสะท้อนออกมาผ่านการทดลองของอัตราการผลิตน้ำและการเปลี่ยนแปลงคุณภาพน้ำผลิต การติดตามค่าการทำงานของระบบอย่างต่อเนื่องนะคะ เช่น การดันตกคร่องนะคะ ความดันตกคร่องนะคะ และค่าความนำไฟฟ้าของน้ำผลิต เป็นเครื่องมือสำคัญในการประเมินสภาพของเมมเบรนและการวางแผนการเปลี่ยนแปลงได้อย่างเหมาะสมค่ะ ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงจากการหยุดระบบโดยไม่คาดคิดค่ะ การใช้พลังงานประสิทธิภาพและต้นทุนของระบบ Reverse Osmosis ระบบ Reverse Osmosis เป็นระบบที่ต้องใช้พลังงานเป็นจำนวนมากในการสร้างแรงดันเพื่อขับเคลื่อนกระบวนการการแยกสาร พลังงานที่ใช้จึงเป็นต้นทุนหลักของระบบ RO การออกแบบระบบที่มีประสิทธิภาพจำเป็นต้องพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างแรงดันที่ใช้ อัตราการผลิตน้ำ และคุณภาพน้ำผลิต หากใช้แรงดันสูงเกินไป เกินจำเป็น แม้จะช่วยเพิ่มอัตราผลิตน้ำในระยะสั้น แต่จะส่งผลให้ต้นทุนพลังงานเพิ่มสูงขึ้น และเร่งการเสื่อมสภาพของเมมเบรน ในทางกลับกันนะคะ การใช้แรงดันต่ำเกินไปอาจทำให้ระบบไม่สามารถผลิตน้ำได้ตามความต้องการ ดังนั้น การหาจุดสมดุลที่เหมาะสมระหว่างพลังงานและสมรรถนะของระบบ จึงเป็นหัวใจสำคัญของการออกแบบของระบบ RO อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ การจัดการน้ำเข้มข้นจากระบบ RO และผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ น้ำเข้มข้นที่เกิดจากระบบ Reverse Osmosis นะคะ เป็นผลพลอยได้ที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ และมีความเข้มข้นของเกลือ และสารปนเปื้อนสูงกว่าน้ำดิบหลายเท่าค่ะ หากน้ำเข้มข้นถูกระบายออกสู่สิ่งแวดล้อมโดยไม่มีการควบคุมค่ะ อาจส่งผลกระทบต่อคุณภาพน้ำและระบบนิเวศโดยรอบนะคะ การจัดการน้ำเข้มข้นนะคะ จึงเป็นประเด็นสำคัญที่ต้องพิจารณาควบคู่กับการออกแบบระบบ RO แนวทางการจัดการที่เหมาะสมนะคะ จะช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และเพิ่มความยั่งยืนของระบบในระยะยาวค่ะ บทบาทของ Reverse Osmosis ต่อการจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืน ในยุคที่ทรัพยากรน้ำสะอาดมีจำกัด และความต้องการการใช้น้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เทคโนโลยี Reverse Osmosis ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญต่อการมั่นคงด้านน้ำทั้งในด้านระดับท้องถิ่น ระดับประเทศ และระดับโลก ระบบ RO นะคะ สามารถผลิตน้ำคุณภาพสูงจากแหล่งน้ำที่ไม่สามารถนำมาใช้ได้โดยตรง เช่น น้ำกร่อย น้ำทะเล หรือน้ำเสียที่ผ่านการบำบัดแล้ว ซึ่งช่วยลดการพึ่งพาแหล่งน้ำจืดธรรมชาติที่มีข้อจำกัด ความสามารถดังกล่าวนะคะทำให้ RO เป็นเครื่องมือที่สำคัญมาก ๆ ในการรองรับการขยายตัวของชุมชนเมืองและภาคอุตสาหกรรม โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำอย่างรุนแรง อย่างไรก็ตามนะคะ บทบาทของ RO นะคะ ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงการผลิตน้ำเท่านั้นนะคะ แต่ยังเกี่ยวข้องกับการวางแผนการจัดการทรัพยากรน้ำในภาพรวม ซึ่งต้องคำนึงถึงความยั่งยืนในระยะยาวควบคู่กันไปค่ะ Reverse Osmosis กับการประยุกต์ใช้ในภาคอุตสาหกรรมค่ะ ในภาคอุตสาหกรรมนะคะ น้ำที่ใช้ในกระบวนการการผลิตนะคะ มักต้องการคุณภาพสูงและมีความสม่ำเสมอ ระบบ Reverse Osmosis จึงถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลาย เพื่อผลิตน้ำป้อนเข้าสำหรับหม้อไอน้ำ ระบบหล่อเย็น และกระบวนการการผลิตที่ต้องการควบคุมบริสุทธิ์สูง การใช้น้ำที่มีคุณภาพไม่เหมาะสมอาจก่อให้เกิดปัญหา เกิดตะกรันการกัดกร่อน และการอุดตันในอุปกรณ์ค่ะ ซึ่งส่งผลต่อประสิทธิภาพและอายุการใช้งานของระบบการผลิตการนำ RO ค่ะ การนำ RO นะคะ มาช่วยลดปัญหาเหล่านี้นะคะ จะเพิ่มความเสถียรของกระบวนการการผลิตอย่างไรก็ตามนะคะ การออกแบบและควบคุม RO ในภาคอุตสาหกรรมจำเป็นต้องพิจารณาด้านคุณภาพน้ำ พลังงาน และต้นทุน เพื่อให้เกิดความคุ้มค่าและความเหมาะสม ลักษณะการในการใช้งานในแต่อุตสาหกรรมค่ะ Reverse Osmosis กับการผลิตน้ำดื่มและน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค Reverse Osmosis นะคะ ถูกนำมาใช้ในการผลิตน้ำดื่มและน้ำเพื่ออุปโภคและบริโภคอย่างแพร่หลาย เนื่องจากสามารถกำจัดสารปนเปื้อนที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ในระดับสูง น้ำที่ผ่านระบบ RO นะคะ จะมีความใส รสชาติเป็นกลาง และมีปริมาตรสารละลายต่ำมาก ทำให้เหมาะสมต่อการบริโภคอย่างไรก็ตามนะคะ น้ำที่มีความบริสุทธิ์สูงนะคะ เกินไปนะคะ อาจขาดแร่ธาตุที่จำเป็นนะคะ ต่อร่างกาย ดังนั้นระบบ RO สำหรับการผลิตน้ำดื่ม จึงมักมีการปรับปรุงคุณภาพน้ำเพิ่มเติมนะคะ เช่น การปรับสมดุลแร่ธาตุนะคะ เพื่อให้ได้น้ำที่เหมาะสมต่อการบริโภคในระยะยาว การควบคุมคุณภาพน้ำและการดูแลรักษาระบบ จึงเป็นปัจจัยสำคัญในการใช้งาน RO เพื่อการอุปโภคและบริโภคที่อย่างปลอดภัยค่ะ ข้อจำกัดและความท้าทายของเทคโนโลยี Reverse Osmosis นะคะ แม้ว่า Reverse Osmosis จะเป็นเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพสูงในการผลิตน้ำสะอาด แต่ก็ยังมีข้อจำกัดและความท้าทายที่ต้องพิจารณา ระบบ RO นะคะ ต้องใช้พลังงานจำนวนมากในการสร้างแรงดัน ซึ่งส่งผลต่อต้นทุนในการดำเนินงาน นอกจากนี้นะคะ การจัดน้ำเข้มข้นที่เกินจากกระบวนการ RO ยังเป็นประเด็นสำคัญด้านสิ่งแวดล้อม หากไม่มีการจัดการอย่างเหมาะสม อาจส่งผลกระทบต่อแหล่งน้ำและระบบนิเวศโดยรอบนะคะ ความท้าทายอีกประการหนึ่งก็คือการดูแลรักษาเมมเบรน ซึ่งมีความไวต่อสภาวะการทำงานและสิ่งสกปรก การแก้ไขข้อจำกัดเหล่านี้นะคะจำเป็นต้องอาศัยการออกแบบระบบที่เหมาะสมและการพัฒนาเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องค่ะ แนวโน้มการพัฒนาเทคโนโลยี Reverse Osmosis ในอนาคตนะคะ ในอนาคตนะคะ เทคโนโลยี Reverse Osmosis มีแนวโน้มที่จะพัฒนาไปในทางทิศทางของการเพิ่มประสิทธิภาพ และการแยกสาร และการลดลงในการใช้พลังงาน การพัฒนาเมมเบรนชนิดใหม่ที่มีความทนทานสูง และเกิดการอุดตันได้ยาก รวมถึงการผสมผสาน RO เข้ากับเทคโนโลยีการบำบัดน้ำอื่นๆ จะช่วยเพิ่มศักยภาพของระบบโดยรวมค่ะ นอกจากนี้นะคะ การนำระบบอัตโนมัติและการควบคุมอัจฉริยะมาใช้นะคะ จะช่วยให้การเดินระบบมีความเสถียรและลดต้นทุนในการดูแลรักษา แนวโน้มเหล่านี้นะคะ จะทำให้ RO นะคะ เป็นเทคโนโลยีที่เข้าถึงได้ง่ายและมีความยั่งยืนมากยิ่งขึ้นในอนาคตค่ะ บทสรุปและข้อเสนอแนะนะคะ Reverse Osmosis เป็นเทคโนโลยีที่บำบัดน้ำที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำสะอาดในยุคปัจจุบันค่ะ ด้วยความสามารถในการผลิตน้ำที่มีคุณภาพสูง จากแหล่งน้ำที่ได้จากหลากหลาย ระบบ RO นะคะ จึงถูกนำมาใช้ได้อย่างแพร่หลายในหลายภาคส่วน อย่างไรก็ตามนะคะ การใช้ระบบ RO นะคะ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดจำเป็นต้องอาศัยการออกแบบที่เหมาะสมค่ะ การควบคุมการเดินระบบอย่างรอบคอบ และการคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมควบคู่กันไปค่ะ หากมีการพัฒนาและบริหารจัดการระบบอย่างถูกต้อง เทคโนโลยี Reverse Osmosis นะคะ จะสามารถเป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญในการจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืน และรองรับความต้องการในการใช้น้ำของมนุษย์ในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ